สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังเช่นเคยครับ วันนี้ ผมจะมารีวิวนะครับผมและแนะนำอนิเมะ ซีรีส์นะครับที่ฉายใน Netflix ก็เข้ามานานแล้วนะครับผมนั่นก็คือ Kotaro Live Alone หรือโคทาโร่อยู่คนเดียวครับ ผมเพิ่งดูอนิเมะเรื่องนี้วันที่สามเมษายนนะครับวันอาทิตย์ จริงๆเห็นเรื่องนี้นานแล้วครับใน Netflix แต่ ไม่มีเวลาดู เพิ่งมามีเวลาดูก็ วันนี้นี่แหละครับวันที่สามนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยอาจจะลงช้ามากอัดวันที่สี่ลงวันที่แปด เก้า สิบก็ว่ากันไปนะครับ บอกตรงๆนะ แรกๆคิดว่าเป็นอนิเมะแก๊กตลกเฮฮาปาร์ตี้ ธรรมดาธรรมดาเหมือนเอ่ออนิเมะพ่อบ้านยากุซ่า แต่ พอดูไปเรื่อยๆ เชี่ย เนื้อเรื่องพล็อตเรื่องโคตรลึกเลย มันผสมผสานความลงตัวและทุกรสชาติไว้ในตอนหนึ่งตอน ได้คือมันเจ๋งมากนะครับ คือเรื่องนี้โคตรดีนะครับใครเสพดราม่าบอกเลยครับว่าคุณ love เรื่องนี้แน่ๆ ตัวเมะเนี่ยจะเล่าถึงเด็กน้อยคนหนึ่งชื่อโคทาโร่นะครับที่มาอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งเพื่อที่จะทำตัวเองให้เข้มแข็งแต่ก็เป็นคนที่แอบเหงาหน่อยๆ แถมเก็บความรู้สึกเก่งด้วยนะครับไม่ออกทางสีหน้า นะครับผมคือจะไม่ออกทางสีหน้าพยายามให้ตัวเอง เข้มแข็งครับ โดยที่เรื่อง เนี่ยจะค่อยๆเล่า ทีละ อย่างแล้วก็ค่อยๆเล่าทีละปมของตัวละครต่างๆรวมถึงตัวเอกของเราโคทาโร่ นะครับผม ผมว่าผมชอบนะอนิเมะเรื่องนี้ค่อนข้างชอบเลย นะครับ โดยเฉพาะ ชอบตัวละครคนที่แต่งตัวคล้ายยากุซ่า คือเฮ้ย ตัวละครน่ะ คือมันยังทิ้งตัวยังยังทิ้งปริศนายังทิ้งเอ่อ สิ่งที่เราให้เราได้ค้นหาเกี่ยวกับตัวละคร ตัวเนี้ย ไว้อยู่ เยอะพอสมควร แต่การออกแบบดีไซน์ตัวละคร character ต่างๆของตัวยากุซ่าเนี่ยคนที่แต่งตัวคล้ายยากุซ่าคนนี้เนี่ย ค่อนข้างย้อนแย้งกับนิสัยเขามาก มีเมะหลายเรื่องครับที่ทำแบบนี้แต่ทุกเรื่องจะออกมา ขัดขัดและน่ารำคาญ ทั้งหมดเลยมีรอดน้อยมาก ที่ความย้อนแย้งเนี่ยจะสามารถทำให้คนดู enjoy ได้คือรอดน้อยมาก ซึ่งใช่ครับตัวละครตัวนี้เหมือนจะน่ารำคาญแต่ไม่ครับ แต่กลับเป็นตัวช่วยทำให้เนื้อเรื่องดูเข้มข้นมากๆและยังเติมเต็ม ส่วนสำคัญของเนื้อเรื่องและตัวละครโคทาโร่ได้อย่างดี นะครับเป็นการเอ่อเรียกว่าไง ช่วยเติมเต็มช่วยส่งเสริมนะครับ ยิ่งตัวละครอื่นๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับเป็นตัวละครที่ขาดไม่ได้เลยในการดำเนินเนื้อเรื่องและในการทำให้ตัวโคทาโร่เนี่ยเติบโตและพัฒนาตัวเองขึ้นไปได้ ถึงแม้ลายเส้นจะไม่เข้ากับเนื้อเรื่อง บ้างบางครั้งแต่พอดูดูไปก็จะชินไปเองครับยิ่งเสียงพากย์ไทยนี่ยิ่งฟินเลยครับถือว่าถือว่าพากย์ได้ดีเลยครับพากย์ได้ดีเลยแถมแรกๆครับ ที่ดูเนี่ยคิดว่าเป็นอนิเมะใสๆ โลกสวยตลกเฮฮาชีวิตประจำวัน ก็ก็ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ นะมันทำให้เรายิ้มตามได้ แต่พอดูไปเรื่อยๆเท่านั้นแหละครับดราม่าจัดเต็มเลยครับ <laughs> แถมแฝงความ dark โคตรๆไว้เบื้องลึกอีกด้วย คือมันทำให้เราจุกได้อะนะครับไอ้ดราม่าเนี่ยแล้วก็ความ dark ของเรื่องนี้เนี่ย พอได้ยินหลายประโยค ของตัวละครที่พูดกับตัว กับตัวละครอีกตัวหนึ่งเนี่ย ที่เก็บเป็นความลับไม่บอกโคทาโร่เนี่ยเช่นเงินประกันชีวิตที่ต้องส่งให้โคทาโร่เนี่ย คือคือแบบ เฮ้ย ในใจเราคิดแล้ว คือรู้เลยว่า หมายถึงอะไร แล้วจุกเลยเว้ยที่โคทาโร่ไม่รู้ นะครับแต่สงสัยถามตลอดเลยครับว่าใครเป็นคนส่งเงินให้ นะครับแบบยิ่งตอนสุดท้ายนี่คือจุกเลยครับ เรียกว่าแทบหัวใจหยุดเต้นเลยครับ สงสารมากแต่ก็ดีใจนะครับดีใจมากที่ได้เห็นตัวละครตัวนี้เนี่ยพัฒนาและค่อยๆเติบโตโดยมีการชี้แนะชี้นำจากตัวละครตัวอื่น ผมถึงบอกนะว่าตัวละครตัวอื่นเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ตัวเอกของเราเติบโต นะครับและดูเหมือนว่าจะให้การใส่ใจดูแล มากๆนะใส่ใจดูแลในตัวโคทาโร่มากๆนะครับคือเหมือนเราเป็นตัวละครตัวเอกไปด้วยเลยอ่ะเหมือนเราอยู่ในเรื่องเลยครับเราจะอดห่วงตัวโคทาโร่เนี่ยไม่ได้เลยและเห็นใจไปด้วยนะครับคือเราแบบ จะห่วงโคทาโร่อยู่ตลอดเวลาว่ามันจะทำอะไรนะครับ อันนี้ถือว่า spoil ได้นะครับเพราะว่ามันออกมาน่าจะนานแล้วสามารถดูได้ใน Netflix นะครับแล้วยิ่งตัวละครที่ต้อง จากลากันคือ เฮ้ยแค่ไม่กี่ตอนกี่ซีนกี่ฉากอะเรายังผูกพันกับตัวละครตัวนี้ได้เลยเหมือนมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วอะ คือเฮ้ยผมตกใจตัวเองมากที่อินได้ถึงขนาดนี้นะ มันสนุกในแบบที่ ที่มัน ที่มันสื่ออะก็คือมันสนุกในแบบของมันนะครับ คือสนุกในแบบ แนวของมันในแนวของมันเองอะครับ เล่นเอาผมเนี่ย อิ่มกับรสชาติของตัวหนังเลยครับ อิ่มกับเรื่องนี้เลยครับ นี่แค่สิบตอนนะ ไม่รู้ว่าจะทำต่อไหม แต่อยากให้มีต่อ เพราะเรื่องนี้พัฒนา ตัวละครทั้งนิสัยทั้งความคิดและเรื่องอื่นๆเนี่ยทำออกมาได้เจ๋งมากๆ เรื่องนี้ถือว่าสุดในแบบของเมะ ฉบับดราม่านะครับ ได้ดีเลยดราม่าชีวิตประจำวันได้ดีเลย นะครับผมสมควรแล้วครับที่ผมจะให้ Triple S บวก Tier God ไปเลยนะครับ Tier God สำหรับผมนะ ผมแนะนำให้ดูครับ แล้วจะได้รสชาติ กึ่งแปลกใหม่ แล้วผมรับประกันเลยว่า จะลืมเมะเรื่องนี้ไม่ลงแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่อนข้างรีบนะครับ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนหรือ ผมพูดติดติดขัดขัดพูดผิดบ้างผิดอะไรบ้างก็เข้าใจด้วยผม ผมเออนอนไม่พอนะครับ <laughs> นอนไม่พอและที่สำคัญคือรีบนะครับ ก็ขออภัยด้วยและถ้าผม พูดช้าดูน้ำเสียงแปลกๆ ไม่ต้องสงสัยครับ นอนไม่พอเช่นเคย <laughs> นะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าคลิปนี้ไม่สนุกก็ไม่เป็นไร dislike ได้ไม่ว่ากัน เจอกันใหม่ Adios.